จัดให้ตามคำเรียกร้องครับ มื้อนี้เพิ่นเอิ้นว่าซาซิมิอีสานนะครับ เนื้อสีชมพูนะ จัดให้แล้วครับ เทิงแบบมีต้มนะครับ ต้มแล้วก็บ่ได้ว่าย่างนะ อบเอานะครับ แล้วก็เป็นซาซิมินะครับ อีสานนะครับ คือเก่าครับ กับข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวก็เพิ่งนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ขออนุญาตนะครับ อีกจักเป๊กก่อน อันนี้บ่ได้กินหลายนะครับ กินพอแบบกินข้าวแซ่บซะ ได้อยู่นะครับ อันนี้แจ่วขมครับ บ่ทันได้อันนี้เลย นี่ประมาณเนี่ยนะครับ แจ่วขม มาเลยมื้อนี้นะครับ แล้วก็มีต้ม ต้มพร้อม โอ้ ผักหลายอย่างนะครับ มาเด้อ มาเด้อ ซาซิมิอีสานนี่แหละนะครับ เนื้อสีชมพูครับ ผู้ใดขอมามื้อนี้จัดให้แล้วนะ ประมาณนี้ครับ นี่แหละ เห็นเพิ่นกินกัน เพิ่นกินกันก็จังซี่ ขออภัยผู้ใดที่บ่กินเด้อนะครับ ขออภัยหลายๆ นะครับ จักบาทก่อน แจ่วค่อนข้างเข้ม <laughs> อันนี้บักกอก ใบบักกอก แจ่วค่อนข้างเข้ม แต่ว่าก็พอใช้ได้ เดี๋ยวลองซดก่อน ต้มเนี่ยเป็นต้มส้มนะครับ เป็นต้มส้ม บ่แม่นต้มขมเด้อ ใส่ได้อยู่นะ เดี๋ยวลองตับ เนื้ออาจสิบ่ค่อยสดนะครับ บ่ค่อยสดปานใด เพราะว่ามันอยู่กรุงเทพฯ เนาะ มันคนละอย่างกับบ้านเฮานะ แต่ว่าก็พอกินได้ นะ พอกินได้อยู่ บ่แก่ครับ จริงๆไปซื้อผักมาหลายอย่าง อันนี้ก็ใบบักกอกน้ำครับ เดี๋ยวลองไอ้ตัวอบก่อน นะเนื้ออบเนี่ย อันนี้อบเอาเด้อ อบนี่ยำยาก <laughs> ยำยากเลยครับ เพราะว่าผมเห็นตำบักหุ่งไว้แล้วมีคนขอมาว่า ขอแบบเป็นจุเนี่ยจักหน่อย นะครับเลยจานให้อ่ะ แจ่วนี่คือเป็นแจ่วขมนะครับเป็นแจ่วขมแต่ว่าจะออกเข้มๆนะเพราะว่าน้ำปลาหลายโพด ใส่หลายโพดซะ หาบักเกลือก่อน เดี๋ยวเบิ่งการแต่งตัวนะครับเพราะว่า <coughs> แต่งตัวเนี่ยให้มันเข้าครับ การกินเนื้อดิบ นะ ทุกชนชั้นสามารถกินได้ <laughs> กินขมเรามาตัดสมๆครับ เอา ไปจะค่ำ ครับเหลือ มันกับบ่คือแบบ เนื้อบ้านเฮาเนื้อบ้านเฮามันสดครับ ไปอยู่แก้ของมะระขี้นก หมากเนี่ยก็หมากไอ้ผักไส้ จั่งว่าเพิ่นบ่นิยมเฮ็ดสุกครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าพอเฮ็ดสุกแล้วเนื้อมันหยาบนะครับ อันนี้เป็น ผมไปซื้อแบบเนื้อที่มัน โอ้ย กระโดดเลยเนาะ เนื้อที่มันเป็นเสือฮ้องไห้ที่มันติดมันนำนะครับ มา บัดทีนี้พอเฮาไปเฮ็ดเนี่ย มันค่อนข้างหยาบเด้นะ มันต้องเฮ็ดบ่ให้มันสุกอะ เฮ็ดพอเฮิมๆ อะได้อยู่ แต่ว่าก็พอได้อยู่ ใช้เวลาหย่ำโดน <laughs> ลองคอก่อน อ่ะ คำสุดท้ายครับ เดี๋ยวจั่งว่ากันนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวจัดให้ตามคำขอแล้ว ซาซิมิอีสาน หรือว่าเนื้อสีชมพูนะครับ อ่ะ ให้สามตอนใหญ่ๆ นะครับ โอ้ เอาแต่มันเอาขึ้นใหญ่ <laughs> เอาเหี่ยแล้ว โอ้ย ฮู้แนวไหนสดแต่โดนหรอ สุดยอดครับ มื้อนี้ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า ได้ฝากเพจด้วยนะครับ นะ เพจจิมมี่คนลูกทุ่งนะครับ เดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้นะครับ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ นะ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย